MGSK 14 แนน อรรย์ชญา เพชรมณี มิสแกรนด์สงขลาสวยอย่างแรงพี่น้องฮ่า
MGSK 14 แนน อรรย์ชญา เพชรมณี อายุ 23 ปี
แนนมีความมุ่งมั่นค่ะ และแนนกำลังทำตามความฝันที่ใกล้จะสำเร็จ ขอให้เชื่อมั่นในตัวแนนนะคะ แล้วแนนจะพิสูจน์ให้ดู because I am Nana the newly crowned of Miss Grand สงขลาขอบคุณค่ะ
MGSK 14 แนน อรรย์ชญา เพชรมณี MGSK 14 ครับ แนน อรรย์ชญา เพชรมณี และตั๋วใบสุดท้ายสำหรับ
ที่จะแสดงทัศนคติ
ในเวลาที่เท่ากัน และเมื่อพร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะ สำหรับตัวแนนนะคะ แนนเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนค่ะ มีความสวยในแบบของตัวเองค่ะ แนนอยากให้ทุกคนภูมิใจและจงเป็น best version ในแบบของตัวเองค่ะ ส่วนสำหรับกลุ่มอคติชนค่ะ แนนเชื่อค่ะว่าเขาก็มีความคิดเสรีภาพที่จะคิดเหมือนกัน แต่แนนอยากให้ดูที่ สาเหตุของเขาค่ะ เหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น อาจจะเกิดมาจากฉันทาคติ นั่นก็คือการคิดลำเอียงด้วยความชอบพอ หรือว่าโมหคติ การคิดลำเอียงด้วยความหลงไหล หรือว่าโทสาคติ การคิดลำเอียงด้วยความโกรธ เมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะคะ แนนค่ะก็จะแนะนำเขาให้รู้จักการปล่อยวางค่ะ และก็ดูหลักความเป็นจริงค่ะ ตามหลักพรหมวิหารสี่ค่ะ และแนนเชื่อค่ะว่าทุกคนจะสามารถดำรงอยู่ในประเทศได้อย่างมีความสุข อยู่ด้วยกันด้วยความเท่าเทียมค่ะ และลดการบูลลี่ลงอย่างแน่นอนค่ะ และแนนก็เชื่อค่ะว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดนั้นจะเกิดขึ้นจากใจของคุณเองค่ะ To see the beauty is start is your heart because beauty is all about of your heart, your soul and your mind. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ MGSK เป็นวินาทีที่น่าตื่นเต้น เป็นวินาทีที่บีบหัวใจ และเป็นวินาที เพียวลิฟมูลค่า 30,000 บาท คอร์สเรียนทางลัดสู่ความ ทั้งประเทศแล้วนะครับว่า เธอสวยสง่า พร้อมใช้และเหมาะสมที่สุดที่จะปฏิบัติหน้าที่ เป็นตัวแทนจังหวัดสงขลา สู่เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เมื่อได้ทำการมอบ รางวัลให้กับมิสแกรนด์สงขลา 2020 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว